สุขีมันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้องผมบ่าวดำสำโรงครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปตามหาเห็ดฟางสำโรงครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อม ไปกันครับ
สวัสดีครับ คุณครูสิไปไสครับ
สวัสดีครับ ผู้สิไปเบิ่งกลุ่มเห็ดฟางสำโรงเจ้าสิไปไสนี่
ไปหาบักยางกันยิงกระป๋อมครับ
โอ้ยยิงกระป๋อมมาฝากคุยเด้อ
ครับ
มันหมานครับโอเคไปโชคดี
วิทยากรที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ คุณแม่มาลีจันทร์ฝอยทองค่ะ ความเป็นมาของการเพาะเห็ดในหมู่บ้าน แม่จันเล่าว่าแรกเริ่มของการเพาะเห็ด ในหมู่บ้านมีงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาสนับสนุน โดยเป็นงบประมาณหมุนเวียนให้คนในหมู่บ้านได้มีอาชีพ รายได้จากการผลิตเห็ดฟางของแม่จันซึ่งมีโรงเรือนเพาะเห็ดถึง 2 โรงเรือน ประมาณ 15,000 บาทต่อ 2 เดือน ซึ่งเป็นอาชีพเสริมเพิ่มจากการทำนา งั้นเรามาชมกันดีกว่าว่า ส่วนผสมในการหมักขี้มันสำหรับการเพาะเห็ดฟาง มีอะไรกันบ้าง
ตัวนี้มันเป็นนั่นปูนหอยค่ะ
เป็นอาหารบ่
เป็นอาหารเสริมนะคะ
อาหารเสริม
แม่นค่ะ
นี่คือปูนหอยครับต่อไปครับ
ตัวนี้ขี้กุ้ง
ปูนหอย ตัวนี้ขี้กุ้ง
ส่วนผสมสำหรับหมักขี้มัน กากมันสำปะหลัง EM กากน้ำตาล ถุงเหลือง ถุงเงิน บีไลท์ ยิปซัม แป้งข้าวเหนียว หมักส่วนผสมทั้งหมดอย่างละ 2 กิโลกรัม ต่อกากมันสำปะหลังสด 2 ตัน คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วหมักไว้ในบ่อซีเมนต์จำนวน 3 วัน
ครับตอนนี้เข้ามาอยู่ภายในโรงเรือนนะครับ การเพาะเห็ดฟางนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า จะมีทั้งหมดอยู่ 3 แถวนะครับ แต่ละแถวนี่จะมีคือแถวนี้นะครับจะมีอยู่3ชั้นนะครับ แม่จันครับ เฟื่องนี่ เขานำมา เพื่ออย่างครับไปพวกแต่ละชั้นแต่ละชั้น
ว่างไว้เพื่อว่าบ่ให้ขี้มันมันไหลลงมันหัว
อ๋อ เอาขี้มันเข้ามาวางไว้ตรงนั้น
ค่ะ
เพื่อว่าบ่ให้ขี้มันเขา ลงมา
ค่ะ
ไหลลงมา
แม่น
ครับโอเค ครับหลังจากที่ เข้าได้ว่าง กากขี้มันทุกสัตว์แล้วนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปล่ะครับ
เอา ก็มาหดกากน้ำตาลก็เอี่ยมนะฮะ
อ๋อ
หดให้มันซุ่ม
หมายถึงว่าหดให้ซุ่ม
จ้ะ ให้ขี้มันบ่แห้งนะเวลาเขาสิไปอบอีกมันก็สิบ่แห้ง
อ๋อครับ เอาโอเคครับเปียกแล้วหมดทุกชั้นแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ
เราก็สิแต่งหน้าโดยขี้งัวที่เราผสมกับเครื่องหมัก
ครับผมโอเคครับ
อีกอย่างค่ะ
นี่คือ โรยหน้า
จ้ะ
นะครับโรยหน้าให้ทั่วไปทุกชั้น
แม่นค่ะทุกสั้นค่ะ
โอเคครับ พอโรยหน้าแล้วก็ บ่ได้รดน้ำแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะบ่ต้องรดน้ำอีกก็เอาผ้ายางลงแล้วก็คุ้ม ผ้ายางลงค่ะให้มันปิดมิดชิด
โอเค โอเคครับมาผมสีซอยครับผมสีซอย
จ้ะ
นะ เอา แม่ให้ยังครับตอนนี้ครับนี่
ขุดร่องเอาพยางลง
ขุดร่องเอาแพยางตรงนี้แล้วก็ย้อนลงบ่ครับ
ค่ะ
แล้วสิได้ ปิดมิดชิดบ่หรือจังได
สิได้ปิดมิดชิด
ปิดทางในแม่นบ่ครับ
ปิดข้างใน
เอาดินกบทางใน
เอาดินกลบข้างใน
อ๋อเอาสาธิตให้ผมเบิ่งหน่อยครับ
คือเสียพยางลง
ครับผมนี่คือการเอาผ้ายางลงนะครับ ผ้ายางลง ท่านผู้ชมครับสี่เหลี่ยมอยู่ตรงหน้าผมนี่ผมก็ยังบ่ทันรู้ว่าเป็นหยัง คือเครื่องหยังครับนี่ครับ
เครื่องอบเห็ดครับ
เครื่อง
อบไอ้น้ำเขาอ่ะ
อบไอน้ำ
อบเห็ดคืออบไอน้ำ
เขาครับ
เพื่อจะนำไอน้ำเป็นไปควบคุมอุณหภูมิอยู่ภายในโรงเรือน
ครับ
หลังจากที่เฮาอบไอน้ำ ควบคุมอุณหภูมินะครับของโรงเรือนแล้วนะครับแม่ยัน ขั้นตอนต่อไปล่ะครับ
มือต่อมาเขาก็ มาเอาเสือมาหว่านนะคะ มาหว่าน
เอาเสื้อมาวานเสื้อเห็ด
แม่นค่ะ
ครับผมหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นอีก4 มื้อเขาสิมาตัดใหญ่เห็ด
เอากรรไกรบ่ครับตัด
น้ำค่ะน้ำธรรมดาแหละค่ะ
โอ้ยผมนึกว่าแต่กรรไกร
<laughs>
<laughs> หมายถึงว่าเอาน้ำมาหด
จ้ะมาหดให้มันเปียกนะคือเขาเอิ้นมาตัดใหญ่
อ๋อแล้วครับ ตัดได้แล้วบัดนี้เฮาก็ เอาผ้าลง
เขาเอาผ้าลงไว้คือเราแต่ว่าเขาก็จ่อปองอากาศให้อากาศถ่ายเท
อ๋อลักษณะแบบเจาะ
จ่อปองนี่ค่ะ
ตรงแบบอ๋อครับผม พอเจาะแล้วบัดนี้จักมือครับเห็ดเจาะ
ประมาณ4 มื้อมันก็จะเห็นเป็น
เป็นดอกเล็กๆเล็กน้อยๆ
ขึ้นมา ดอกน้อยๆค่ะขึ้นมา
อ๋อครับผมดอกน้อยๆลักษณะจังซี่
แม่นจ้ะ
ครับผม ประมาณจักมื้อครับจังสิได้เก็บนี่
นี่ประมาณสิประมาณอยู่ประมาณ6 มื้อ
6 มื้อนี่ก็ถือว่าใหญ่ได้เก็บได้
ได้เก็บได้นะคะพร้อมเก็บแล้ว
เป็นอาทิตย์
จ้ะ
ตัดใยสมมติว่าตัดใยมื้อนี้อีกอาทิตย์หนึงคือได้เก็บจำหน่ายเลย
ค่ะ จ้ะ
ครับผมโอเคครับผม7 มื้อครับ โตส่ำนี้ บาดนี้ จักมื้อครับเก็บแต่ละโรงนี่ก็คือ50โลหรือเก็บจนหมดบ่ครับ
เก็บจนเบิดมันก็สิอยู่ประมาณ4 ถึง 5 มื้อมันก็สิเบิด
4 ถึง 5 มื้อก็อยู่ประมาณอยู่200กิโล
250 ไปหา200ค่ะ
ไปหา 200แล้วแต่ขนาดโรงเรือน
ค่ะ
ครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับมันเราต้องแต่ก่อนเราขายจั่งใด
แต่กี้มันมีคนพ่อค้าคนกลางมารับหน้าโรงหน้าฟาร์มนะคะ
ราคาล่ะครับ
ราคาสิอยู่ประมาณ50
อ๋อ
55
ครับผมเดี๋ยวนี้เรายังขายให้พ่อค้าคนกลางบ่
เดี๋ยวนี้มันมีทางก
กศน.
ศน
สำโรง
กศนสำโรงเพิ่นมาแนะนำนะคะ
อืม
ก็เลยให้ไปขายเองก็เลยไปขายเองมันก็คิดว่ามันก็สิได้ราคาเพิ่มขึ้นกว่าเก่า จากหน้าฟาร์ม
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นมาแนะนำช่องทางการจัดจำหน่าย
ค่ะ
แต่ก่อนนั้นอยู่นี่เราก็50 แต่ว่าคันเราได้ไปพู้น
ค่ะ
ก็ประมาณ60ถึง 70นะครับ
จ้ะ
ครูใดเนาะเพิ่นมาแนะนำครูดำ
ครูดำค่ะ
ก็หน้าเลาสีดำอยู่นี่เนาะ <laughs> จั่งซี้ก็ซอยๆ <laughs> โอเคครับ พร้อมจัดจำหน่ายครับ นี่แหละครับถือว่าเป็น อุตสาหกรรมครัวเรือน เกษตรกรรมครัวเรือนนะครับที่มีรายได้เฮ็ด ในครัวเรือน
ค่ะ
พ่อแม่ลูก ญาติ
ค่ะ
ช่วยกันเฮ็ด
ค่ะ
นะครับมื้อนี้นะครับทางกศน.อำเภอสำโรงนะครับขอบคุณแม่จันเป็นอย่างสูงที่แนะนำขั้นตอนการเฮ็ดเห็ดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าพี่น้อง สนใจหรือได้รับชมแต่ว่ายังบ่ทันเข้าใจนะครับสามารถ สอบถามที่กศน.อำเภอสำโรงนะครับตามเบอร์โทรถามมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงครับ เบอร์โทร045 3030 20นะครับหรือติดต่อแม่จันก็ได้นะครับมื้อนี้กศน.อำเภอสำโรงนะครับขอบคุณแม่จันหลายๆเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณหลายๆครับ
อยู่ บ่พี่